มหาวิทยาลัยก็จะมีทุนการศึกษาเอาเป็นประเภททุนเรียนดีก่อนนะคะ
ครับ
ทุนเรียนดีก็จะมีทุนรัตนมงคลนะคะ ซึ่งให้ 100% เลยนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะ ถ้าน้องๆเรียนดีเก็บพอร์ตมาสมัครกับเราได้เลยนะคะ
เยี่ยมเลย อืม
แล้วก็พิจารณาจากเกรด แล้วก็พิจารณาจากความสามารถนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็ 2 ก็จะลดหลั่นลงมานะคะ ก็จะเป็นทุนโกนะคะ ทุนโกก็ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ 45%
ก็ยังดีนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีทุน silver นะคะทุน
ครับ
silver ก็ยังดูเกรดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เท่ารัตนมงคลแล้วก็โกนะคะ แต่ว่าก็ดูความสามารถพิเศษของน้องๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลดหลั่นค่ะ
ก็มีหลายทุน
ใช่ค่ะ
ทุนเยอะอยู่
ค่ะ
ยื่นได้
แล้วกิจกรรมรวมถึงโครงการต่างๆที่จะสนับสนุนน้องๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ เราก็พยายามจะให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียกว่าโชว์ผลงานตัวเองเพราะว่าเราเน้นการเรียนปฏิบัติ เพราะฉะนั้นของเด็กๆเราเยอะนะคะ เราก็จะมี กิจกรรมเช่นนิเทศเฟสนะคะ ซึ่งจะจัดในช่วงมกราคมกุมภาของทุกปีนะคะ
ครับ
ให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ฉายหนังสั้นที่ตัวเองทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม